สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เจ้แดงก็นั่งอยู่หม่องเดียวจนหัวฟูแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนเฒ่าคนแก่แน่ค่ะ <laughs> นั่งแต่เช้าจนหัวฟูลงให้ท่านผู้ชม สามสี่คลิปแล้วหวยมื้อนี้ก็สิเป็นปู่ทองสางวดก่อนเพิ่นให้เจ๊แดงมา ศูนย์ห้าแม่นแม่นปู่ทองสาค่ะปู่ทองสาโค้งสุดท้ายหวยงวดก่อนยังเข้าของเพิ่นเนาะ เจ้แดงสิจามบ่จาม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงสั่งซื้อครีมทักมาได้ค่ะ อุดหนุนเจ๊แดงแน่รู้สึกว่าเงียบเหงาเศร้าสร้อยเลยเดี๋ยวนี้ไปเที่ยวหลายบ่ได้รับสายท่านผู้ชมจัดเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์เข้ามาส่งซื้อที่อยู่เข้ามาในไลน์ค่ะ ไนท์ครีมเดย์ครีมไนท์ครีมเหี่ยวเหี่ยวย่น โอ้ยตัวหอมปานแมงวันตอมเนาะ <laughs> ตัวหอมยังมันก็ยังมีอยู่ ริ้วรอยต่างๆดีขึ้นมากค่ะเบื้องหน้าเจ๊แดงหกสิบแล้วหกสิบปีแล้วใช้ตัวนี้มาปีกว่าแล้วค่ะสาบานได้ว่าใช้จริงนะคะเนาะ หน้าถึงได้ดีขนาดนี้ถ้าไม่มีครีมตัวนี้เจ๊แดงกลับไปแล้วเบิ่งคลิปเก่าๆแต่ปีกายปีก่อนเจ๊แดงหน้านี่บ่บ่หน้านี่เด้ ที่พอมาใส่ตัวนี้น่ะเนาะอันนี้สบู่ลดฝ้ากระจุดด่างดำเจ๊แดงก็ ทาทึ่ง ซื้อมาที่แรก ทาแต่หน้าย้านมันเบิดมันต่อมาเอามา ของเป็นของเจ้าของเองถูเบิดโตเนาะ แล้วก็สั่งเข้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ จัดเก็บเบอร์ลงเครื่อง ปู่ทองสางวดก่อนเพิ่นก็ให้อยู่ที่ ศูนย์ห้าเอาไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ โค้งสุดท้ายปู่ทองสาเดี๋ยวเจ๊แดงเขียนให้เนาะค่ะเนาะ งวดก่อนเพิ่นก็อยู่ที่นะคะ นี่บนเพิ่นให้มาเนาะบ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้ลงคลิป อันนี้ลงคลิปไปแล้วงวดนี้เด้ค่ะงวดที่ผ่านมาดินี่ งวดที่ผ่านมาที่ลงคลิปบนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปสิเป็นล่างนะคะเนาะ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด สิเป็นของเมสซี่นั่นบ่หเจ๊แดงก็มองเห็นแต่สี่ศูนย์กับสี่ห้า โอ้ยเสียสายตาว่าซื้อ สี่ก็ขอเป็นสี่หกเถอะเนาะ ซื้อสี่หกเลขกัน เลขล็อกไว้อยู่นะ ใช่กับหลายอาจารย์ด้วยนะสี่หกตัวคนไม่มองนี่ค่ะท่านผู้ชมแต่มีเมซี่เพิ่นว่ามาสี่ แต่ว่าของเพิ่นเพิ่นมาเจ็ดเนาะ สี่เจ็ดอันนี้คือ อันนี้คือเลขล่างทีนี้ค่ะท่านผู้ชม ล่างอย่างเดียว นะคะ เพิ่นให้ล่างมาหลายรอบเด้ เพิ่นให้ล่างมาหลายรอบเด้ค่ะท่านผู้ชม เนาะ เพิ่นก็ให้ล่างมาหลายเที่ยแท้นี่ล่างหนึ่งเนาะเดี๋ยวท่านผู้ชมเจ๊แดงเขียนให้ล่าง ล่างล่างชุดหนึ่ง ล่าง ชุดที่หนึ่งเพิ่นให้ ศูนย์หก เสียงดังแท้ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สามหก สามเจ็ด สามเก้า บัดนี้เพิ่นให้ล่างมาชุดที่สองนี่บัดนี้ เพิ่นก็สั่งความบ่แม่น บ่มีความมั่นใจ เพิ่นให้มาชุดสองสรุปสรุปมาเด้บัดนี้ สรุปมาแล้วค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ อืม ล่างอีกชุดหนึ่งเพิ่นน่ะ โอ้ยเนาะเอาทั้งสองอย่างโลด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ห้าไปเบิ่งของไผมาบ่เนาะปู่เนาะ มาสรุปบ่คือกันหลายรอบแท้เนาะ ศูนย์เก้า แล้วก็สี่ห้า เอาให้มันแน่นอนเด้อปู่เด้อ เดี๋ยวออกมาสิว่าโอ้สูตรนี้ ต้องให้มั่นใจสูตรของเจ้าของเด้อปู่เด้อ อย่าลอกเพิ่นมาเด้อปู่เด้อหลายหลายเที่ยเลยก็ได้ เนาะ ส่งมาให้เจ๊แดงเที่ยแรกน่ะเจ๊แดงบ่ได้ลงคลิป ต้องเข้าเด้องวดนี้ ต้องเข้าเด้อปู่เด้อ สองงวดสองอันปานนี้ เพราะว่ามันหลาย ส่งมาให้รอบแรกเจ๊แดงน่ะ ส่งเลขล่างเนาะ ส่งมาให้รอบแรกคือตัวนี้นะศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า นี่ บัดนี้ก็ส่งมาให้รอบที่สองรอบสรุปสุดท้าย คัดมา คัดพันได้แปดแทนที่จะลดลงเหลือสองตัวเนาะพันได้เพิ่มขึ้นหลายกว่าเก่าแสดงว่าความบ่มั่นใจ ศูนย์หกศูนย์เจ็ดเอ้าศูนย์เก้าวันนี้ ศูนย์เก้าศูนย์เก้าค่ะ ศูนย์เก้า เลขออกศูนย์เจ็ดมา มันบ่แม่นน้อยตัวเด้อค่ะปู่นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เห็นเด้แปดเก้าสิบสิบตัวสิบเอ็ดกับศูนย์ห้ามาอีก ศูนย์ห้าจะกระตัดทิ้งรถไปหยังปู่ เนาะมันออกไปแล้วนะโอ้มันออกบนเนาะ กลับมาออกล่างก็ได้เด้ค่ะ ค่ะ โค้งสุดท้ายปู่เอ้าปู่หยังล่ะ ปู่ทองสา ปู่ทองสา เอาให้แน่นอนนะปู่ มีเซียนหลายคนนั่นนะว่า อันเซียนเขาเจ้านั่นนะ เขาเจ้าอัน
ลองดูรูปภาพเหล่านี้
อ้าว คอมพิวเตอร์มันเว้าค่ะ ปู่บางคน เอ้ย คนบางคน เออ คนบางคนเว้า ข้อยบ่มีเวลาไปโค้งสุดท้ายผู้ใดดอกเอาแล้วก็ให้เลยเพิ่นว่าบางบางเซียนเพิ่นเว้าเนาะ บ่มีเวลาสิไปให้หลายโตบ่มีเวลาสิไปโค้งสุดท้ายบ่ได้แนมเลขไผดอกบ่แม่นปู่ว่าซั่นเด้ พอสินอนเบิ่งแต่เลข <laughs> ข้อยคนมีเวียกมีงานว่าซั่นเด้ผู้ลางคนว่านั่นน่ะ เออเซียนบางคนว่านั่นน่ะบ่มีเวลาสิเบิ่งของผู้นั้นผู้นี้มาสรุปให้ดอกว่าซั่นเด้ เออบ่แม่นปู่พอเบิ่งแต่เลขแล้วก็มาสรุปเอาของผู้นั้นผู้นี้มามักมาสรุปให้ว่าซั่นเด้ว่า นั่นนะค่ะท่านผู้ชมก็สิว่านั่นนะเนาะบ่มีเวียกมีงานบ่มีโค้งสุดท้ายบ่มีสรุปบ่ได้เบิ่งเลขไผมาโค้งสุดท้ายให้ดอกว่าซั้นเว้าแบบน้อยใจเด้อเพิ่นนั่นนะจักเซียนใดดอกว่าอ่าเซียนที่ให้เลขเจ๊แดงนี่ล่ะให้แล้วคือให้เลยเพิ่นว่านั่นน่ะสูตรก็คือสูตรสูตรเบิดเท่านี้เอาเท่านี้บ่มีสรุปดอกบ่ได้คิดค้นมาใหม่บ่ได้ค้นหาพอสิได้มาโค้งสุดท้ายบ่แม่นปู่บ่มีเวียกหาแต่หวยของผู้นั้นผู้นี้มาให้สรุปให้เพิ่นว่าเออเนาะนั่นนะเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นเด้เซียนบางคนนั่นนะนะคะข้างล่างศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามหกสามเจ็ดสามเก้าอีกชุดหนึ่งก็ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่เก้าตรงกับหวยใหญ่บ่ฮะตรงกับหวยใหญ่สูตรใดก็สูตรใครสูตรมันนะคะสูตรใครสูตรมันอย่าคัดลอกมาด้วยกันถ้าถูกแล้วถูกหมดเนาะเขารอในกลุ่มได้ค่ะหวยอันนั้นต้องขอไอ้หวยล็อกค่ะท่านผู้ชมหวยล็อกหวยล็อกนั่นเข้าไปรอในกลุ่มได้หวยล็อก สิบสองตัว เพิ่นเน้นมาเพิ่นเน้นมานั่นแปดตัว แต่เพิ่นมื้อสุดท้ายเพิ่นสิเน้นมาตัวใด เข้าไปเบิ่งได้ในในอันนี้ค่ะ มันสิปนเปกันกับของปู่งวดนี้ของปู่ให้เกียรติปู่เอาลงหวยปู่ทองสา ในคลิปล่างเนาะค่ะ นะคะเพิ่นให้มาสองรอบกันแล้วได้หลายตัวแต่ว่า ตัวนี้มันก็เป็นบนล่างเนาะแต่สังเกตเห็น นะ สังเกตว่ามันจะเป็นบนมันจะชุดเก่าที่เพิ่นให้มา ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าหรือศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าแล้วก็ สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดประมาณนี้แหละแม่นบ่เจ๊แดงก็จำเนาะ ก็ท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปด้วยกันวิเคราะห์ไปนำกัน ไผสิเข้ากลุ่มก็กดใต้คอมเมนต์ใต้ความคิดเห็นน่ะก็กดไปที่ใต้ความคิดเห็นใต้คลิปนี้นะเลื่อนเลื่อนขึ้นมามันสิเห็นความคิดเห็นเมื่อกดลงไปเลยก็จะเห็นลิงก์ลิงก์กลุ่มเจ๊แดงอยู่เนาะ ก็เข้าไปล่อหวยสร้างได้สิได้มาบ่มื้ออื่นนี่เพราะว่าเพิ่นเน้นมาแล้วแปดคู่ ซึ่งก็ทำลงไปแล้วในกลุ่มเนาะค่ะเนาะ แปดคู่นะ แต่พรุ่งนี้ต้องรอ ต้องรอต้องต้องรอสี่ตัวว่าจะเน้นมาอีกไหมเนาะค่ะเนาะ คิดว่าน่าจะเน้นมากนะคะเนาะ ขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ